สวัสดีครับ เป็นความรู้สึกของทหารผ่านศึกคนหนึ่งนะครับ เป็นทหารผ่านศึกนึกอยากถาม ความทรงจำวันวานแห่งความหลัง วันที่เราแยกย้าย ต้องจากกัน ก่อนเรานั้นเดินออกจากค่ายมา หมดหน้าที่พวกเราจึงกลับบ้าน ทางเดินผ่านเห็นทหารเดินมาหา ทั้งผู้หมู่คุณจ่าที่คุ้นตา เอ่ยวาจาประโยคจำขึ้นใจ เสียงกังวานยังก้องอยู่ในหู ทั้งผู้หมู่คุณจ่าได้ไขขาน เจอกันใหม่ในเมื่อชาติต้องการ แล้วยิ้มหวานคอยส่งโบกมือลา จากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปีแล้ว เสียงยังแว่วเตือนเราให้รู้ว่า หน้าที่เรายังไม่หมดเวลา หากแม้นว่าชาตินั้นยังต้องการ อยากจะถามสังคมในวันนี้ ถามว่ามีใครห่วงผ่านศึกไหม หรือคิดถึงเฉพาะตอนมีภัย ถึงจะได้คิดถึงต้องการเรา อยากวิงวอนเห็นใจพวกเราบ้าง หาหนทางช่วยเราให้เหมือนเขา ยกตัวอย่างผกค.รัฐยังเอา ช่วยเหลือเขาด้วยทุนอย่างมากมาย อยากถามรัฐสั้นๆถามท่านว่า ผ่านศึกมาต้องตายก่อนใช่ไหม ถึงจะได้คิดว่ามาสนใจ รอเราตายค่อยมาสดุดี ผดุงเกียรติที่เราได้ไปขอ ไม่อยากรออยากได้ในชาตินี้ จากชีวิต ขัดสนจนทวี พอได้มีบรรเทาก่อนเราตาย ก็ขอขอบพระคุณสำหรับท่านที่ Subscribe กดไลค์กดแชร์ถ้านึกว่าดีนะครับ สวัสดีครับ